สวัสดีทุกท่านได้เวลาของข่าวชายแดนใต้วันนี้พบกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังอยู่กับผมคมเจษฎา สิริโยทัยสื่อชายขอบชายแดนใต้ท่านขาวกับงานฟื้นฟูพระพุทธศาสนาได้ร่วมกันเสริมสร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาพลเอกมณีจันทิพย์ที่ปรึกษากรภาคสี่ส่วนหน้าเลขาธิการศูนย์พัฒนาและส่งเสริมพระพุทธศาสนาจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นประธานการประชุมเตรียมการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันอาสาฬหบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมวันสำคัญพระพุทธศาสนาและสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธรวมทั้งจรรโลงความมั่นคงของพระพุทธศาสนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีความยั่งยืนสืบไปโดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยพระสุทธิสมณวัตรเจ้าวาดวัดมุนตรินทวาปีวิหารพระอารามหลวงพระครูโคสิตสุตาภรณ์หัวหน้าฝ่ายแผนและโครงการพิเศษศูนย์พัฒนาพระครูสมุทรบุญมาอาทโรฝ่ายเผยแพร่ศูนย์พัฒนาเจ้าวาดวัดบ้านดีผู้แทนสมสกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าผู้แทนสบตผู้แทนสปพรผู้แทนโรงเรียนการเมืองสสวผู้แทนคณะทำงานที่สองผู้แทนผบพลรสิบห้าผู้แทนชกปัตตานีผู้แทนชกทพสี่สามผู้แทนสายตำรวจภูธรตุยงประธานสมาพันธ์ไทยพุทธจังหวัดชายแดนภาคใต้ประธานสมาพันธ์ไทยพุทธจังหวัดปัตตานีและคณะกรรมการวัดมุจลินทวาปีวิหารนายนพรุตแก้วรุ่งเรืองและนายวิชิตจิตเกษมคณะกรรมการศูนย์พัฒนาณศาลาหลังใหม่วัดมุจลินทวาปีวิหารพระอารามหลวงวัดตุยงตำบลตุยงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีโดยมีประเด็นสำคัญดังนี้ได้มีการมอบภารกิจให้หน่วยงานรับผิดชอบความคืบหน้าการเตรียมการจัดกิจกรรมงบประมาณและการสนับสนุนธุรการต่างๆการจัดสถานที่การประกอบพิธีการจัดอาหารโรงทานการเคลื่อนย้ายการรักษาความปลอดภัยการจัดมวลชนและธุรการอื่นๆกรอบเวลาการดำเนินการต่อมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาพระครูโคสิตสุตาภรณ์เจ้าวาดวัดบุรพารามตำบลยามูอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีเข้าร่วมประชุมกิจกรรมการหล่อเทียนพรรษาประจำปีพระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของอำเภอยะหริ่งร่วมกับนายสมศักดิ์ทิพย์มณีนายอำเภอยะหริ่งประธานการประชุมปลัดเทศบาลปลัดตำบลทหารตำรวจข้าราชการทุกหมู่และผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ผู้นำชุมชนผู้แทนคณะกรรมการวัดทั้งหมดในอำเภอยะหริ่งร่วมกันประชุมปรึกษาหารือถึงกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้คือการหล่อเทียนพรรษาในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด งานสมโภชเทียนพรรษาและนำไปถวายตามวัดต่างๆทั้งหมด เก้า วัดในอำเภอยะหริ่งและอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีต่อไปเลขาธิการสบตนำทีมเยือนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้าตำบลบาตงอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสพร้อมการันตีคุณภาพนุ่มรสชาติดีสีบาตงเตรียมผลักดันให้ชุมชนปลูกกาแฟในสวนผสมผสานมากยิ่งขึ้นให้เป็นอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นชายแดนใต้นำไปสู่ห่วงโซ่ทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนวานนี้พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์บริการจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสบตพร้อมด้วยนางสาวเกษรบุญถนอม ผู้ช่วยเลขาธิการสบตและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่แปลงสวนยางพาราหมู่ที่ห้าตำบลบาตงอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเพื่อเยี่ยมนางซาลีฮะสะมาวีเกษตรกรต้นแบบในการคิดค้นการปลูกต้นกาแฟโรบัสต้าในพื้นที่บ้านบาตงพร้อมชมต้นกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้าที่เน้นการปลูกกาแฟในสวนผสมผสานกับการปลูกยางพาราโดยใช้พื้นที่ในการปลูกประมาณเจ็ดไร่ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นรวมทั้งได้พัฒนาสายพันธุ์กาแฟให้สามารถเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ตำบลบาตงแห่งนี้ถือเป็นแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาการปลูกและการผลิตกาแฟโรบัสต้าภายใต้ระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมผลักดันให้ส่งเสริมอาชีพการปลูกกาแฟเนื่องจากเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ประชาชนสามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีรวมทั้งพัฒนาสายพันธุ์กาแฟที่สามารถเจริญเติบโตได้ดีและเหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศของจังหวัดชายแดนภาคใต้และไม่ต้องนำพันธุ์ต้นกาแฟจากพื้นที่อื่นเข้ามาส่งเสริมเพาะปลูกในให้กับเกษตรอีกด้วยในการนี้พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรกล่าวว่าวันนี้เป็นอีกก้าวหนึ่งในการสนับสนุนการปลูกและผลิตกาแฟโรบัสต้าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บริเวณที่เรามายืนมาเยือนในครั้งนี้เรียกว่าบ้านบาตงตั้งอยู่ที่หมู่ที่ห้าอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสและที่เห็นต้นกาแฟทั้งหมดนี้คือต้นกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้าซึ่งเมื่ออดีตได้ปลูกกันมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันและได้พัฒนาสายพันธุ์อย่างต่อเนื่องเพื่อรองรับกับตลาดที่ต้องการและแปลงปลูกกาแฟแห่งนี้มีการปลูกแซมกับต้นยางพาราถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเพราะปกติแล้วกาแฟจะให้ผลผลิตเมื่อเราเริ่มปลูกครั้งแรกคือสามปีแต่พื้นที่ตรงนี้ปลูกแค่สองปีก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วและผลผลิตปีละสองครั้งถือเป็นพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งในวันข้างหน้าอาจจะมาแทนที่พืชชนิดอื่นและสามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรได้เป็นอย่างดีโดยที่ผ่านมาสบตได้เข้ามาส่งเสริมความรู้เกษตรกรในพื้นที่ให้ปลูกต้นกาแฟมีคุณภาพวิสาหกิจชุมชนได้นำไปแปรรูปและนักดื่มกาแฟยืนยันว่าคุณภาพดีโดยการันตีด้วยรสชาตินุ่มรสดีสีบาตงรวมถึงผลผลิตค่อนข้างสูงและมีผลโตทำให้เมล็ดกาแฟมีคุณภาพดีและที่สำคัญในอนาคตภาคเอกชนจะเข้ามาร่วมมือนั่นคือ Coffee Amazon เพื่อช่วยพัฒนาการผลิตในการปลูกบำรุงรักษาหากมีคุณภาพดีก็จะรับซื้อวันนี้สบตเข้ามาส่งเสริมและสนับสนุนพร้อมมอบความรู้การปลูกต้นกาแฟให้มีคุณภาพแก่สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเครือข่ายเกษตรกรโดยเน้นกลุ่มที่ทำอยู่แล้วและต้องการคุณภาพมาก่อนปริมาณหากว่ารวมกลุ่มกันให้เข้มแข็งคิดว่าผลผลิตจะเพียงพอระดับหนึ่งในเชิงพาณิชย์ในอนาคตต่อไปและเกษตรกรผู้ปลูกต้นกาแฟในพื้นที่กล่าวขอบคุณสบตที่ผ่านมาได้มอบความรู้วิธีการปลูกการรักษาการบำรุงรวมถึงการตกการตกแต่งกิ่งของต้นกาแฟเพื่อเจริญเติบโตให้มีคุณภาพพร้อมได้สนับสนุนหลายๆอย่างให้เกษตรกรในพื้นที่สามารถมีผลผลิตจากต้นกาแฟและจำหน่ายได้ปัจจุบันมีการจำหน่ายทั้งในโลกออนไลน์และชุมชนมีทั้งแบบคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มและเป็นที่ยอมรับของตลาดเป็นอย่างมากโดยเฉพาะวัยรุ่นในชุมชน นิยมหันมาบริโภคกาแฟมากยิ่งขึ้นทำให้ตนเองและครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วยจากนั้นเลขาธิการสปตเยี่ยมสถานที่เพาะพันธุ์ต้นกล้ากาแฟซึ่งเป็นบ้านของนายซาลีฮะสะมาวีเกษตรกรต้นแบบเพื่อชมวิธีการนำเมล็ดกาแฟไปเพาะโดยใช้ระยะเวลา
ก็น่าจะต่อไปอันนี้อันนี้ส่วนตัวนี่ของที่บ้านของ ครอบครัวผมทำเกษตรผสมผสาน
สอง เดือนกว่าจะงอกเป็นต้นกล้าและนำไปจำหน่ายกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนรวมถึงประชาชนทั่วไปที่สนใจนำไปเพาะปลูกก็สามารถซื้อไปปลูกได้ในราคาต้นละ ยี่สิบห้า บาทจากนั้นได้ชมวิธีสาธิตการบดเมล็ดกาแฟและนำเมล็ดกาแฟที่บดแล้วไปบรรจุใส่ถุงเพื่อนำไปจำหน่ายตลอดจนเยี่ยมชมศูนย์วิสาหกิจชุมชนที่กำลังก่อสร้างคาดจะแล้วเสร็จในเร็วๆนี้และศูนย์แห่งนี้จะเป็นแหล่งเรียนการเรียนรู้ต้นกาแฟและเป็นที่รวมของกลุ่มประชาชนทุกวัยโดยเฉพาะวัยรุ่นที่ชอบดื่มกาแฟได้ร่วมพบปะพูดคุยต่างๆสำหรับกาแฟโรบัสต้ามีการปลูกอย่างแพร่หลายในภาคใต้และกาแฟต้นแรกในภาคใต้ถูกปลูกที่อำเภอสะบ้าย้อยโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มีพระราชดำรัสในครั้งเสด็จพระราชกรณียกิจและเยี่ยมเยียนประสบนิกรและข้าราชการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ส่งเสริมอาชีพการปลูกกาแฟเป็นอาชีพเสริมในการสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรโดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพัฒนาพันธุ์กาแฟให้เหมาะสมกับภูมิศาสตร์พื้นที่ในการสนองพระราชดำรัสสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือขับเคลื่อนโครงการพัฒนาการปลูกและการผลิตกาแฟโรบัสต้าภายใต้ระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนระหว่างสปต.สภาเกษตรกรแห่งชาติบริษัทปตท.จำกัดมหาชนธุรกิจน้ำมันและการค้าปลีกโดยคาเฟ่อเมซอนเพื่อเพิ่มช่องทางในการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งสำหรับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ปัจจุบันนิยมปลูกในสวนที่ผสมผสานกับพืชชนิดอื่นๆตามพื้นที่ว่างส่วนใหญ่อยู่ที่อำเภอเบตงอำเภอทานโตจังหวัดยะลาอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาและอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสรองเลขาธิการสปต.หารือแนวทางยกระดับการพัฒนาและส่งเสริมอุตสาหกรรมเลี้ยงไก่ครบวงจรร่วมกับสหกรณ์อิสลามอิบนูเอาคณาจารย์มอ.หัดใหญ่ย้ำหลักสำคัญต้องให้ความรู้เกษตรกรเพื่อให้การผลิตได้มาตรฐานต่อเนื่องและเกษตรกรต้องไม่ขาดทุนวานนี้ที่ห้องประชุม หนึ่งสองสอง คณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มอ.หัดใหญ่นายชนทางแสงพุ่มรองเลขาธิการศูนย์ในการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสปต.พร้อมด้วยนาวาอากาศเอกจักรพงศ์อภิมหาธรรมผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาฝ่ายฝ่ายฝ่ายพลเรือนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมหารือแนวทางการขับเคลื่อนการทำงานโครงการส่งเสริมการเลี้ยงไก่ครบวงจรเพื่อยกระดับการพัฒนาอุตสาหกรรมสัตว์เศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับนายรอเชตไบกาเดมผู้จัดการใหญ่สหกรณ์ อิสลามอิบนูอัลจำกัดและคณาจารย์คณะทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมอหาดใหญ่สืบเนื่องจากสหกรณ์อิสลามอิบนูอัลจำกัดได้มีแนวทางที่จะส่งเสริมการเลี้ยงไก่ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยกำหนดแนวทางการจัดทำโครงการส่งเสริมการเลี้ยงไก่แบบครบวงจรมีจุดเน้นสำคัญคือเลี้ยงไก่ เค เค ยู หนึ่ง ไก่ออร์แกนิกที่บริโภคแล้วส่งผลดีต่อสุขภาพควบคู่กับการเลี้ยงไก่พื้นเมืองเศรษฐกิจและไก่เนื้อโดยเน้นตลาดนำการผลิตมีมาตรฐานรองรับให้เป็นไปตามแนวทางที่คณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหกเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเห็นชอบหลักการโครงการส่งเสริมการเลี้ยงไก่ครบวงจรสำหรับพันธุ์ไก่ เค เค ยู หนึ่ง มีคุณสมบัติเด่นหลายประการโดยเฉพาะคุณสมบัติสามโลได้แก่มีไขมันต่ำคอเลสเตอรอลต่ำและสารพิวรีนในต่ำกว่าไก่เนื้อทางการค้าไก่ เค เค ยู หนึ่ง เป็นไก่ลูกผสมที่มีพันธุกรรมของไก่พื้นเมืองไทยอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้ยังคงรสชาติของเนื้อที่ดีคล้ายไก่บ้าน เค เค ยู หนึ่ง ยังเหมาะสมกับสำหรับการเลี้ยงในชุมชนและอาชีพและอาชีพของเกษตรกรสามารถทำน้ำหนักตลาดถึง หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมได้ภายใน สามสิบห้า วันยังคงความสามารถด้านการกินอาหารท้องถิ่นและมีความสามารถทนร้อนได้คล้ายไก่พื้นเมืองนายชนทันแสงพุ่มรองที่รองเลขาธิการสปตกล่าวว่าการประชุมในครั้งนี้มีเป้าหมายหลักในการหารือคือจะทำอย่างไรให้เกษตรกรสามารถเลี้ยงไก่ได้อย่างแท้จริงเลี้ยงได้มาตรฐานโรงงานเลี้ยงแล้วได้กำไรไม่ขาดทุนโดยที่ประชุมได้วางโจทย์ต่างๆที่ต้องดำเนินการตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำให้ครอบคลุมทั้งตั้งแต่การปรับปรุงพันธุ์ไก่การผลิตลูกเจี๊ยบให้เพียงพอต่อความต้องการขั้นตอนการเลี้ยงการจัดการฟาร์มการผลิตอาหารสัตว์ที่เหมาะสมกับพันธุ์ไก่และราคาถูกการแปรรูปเนื้อไก่และการตลาดซึ่งกระบวนการเหล่านี้ต้องดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพและเชื่อมโยงกันเพื่อให้ทุกขั้นตอนมีมาตรฐานได้ไก่เนื้อมีคุณภาพและปลอดภัยต่อผู้บริโภคโดยทางมอจะต้องมีการศึกษาวิจัยในทุกขั้นตอนจากนั้นเอาองค์ความรู้ต่างๆไปจัดทำเป็นคู่มือให้กับเกษตรกรและรวมไปถึงการผลิตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในส่วนของภาคเอกชนต้องไปทำเกษตรพันธสัญญาหรือ Contract Farming ที่มีการทำสัญญาซื้อขายผลผลิตล่วงหน้ากับฝ่ายเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจในราคาที่ตกลงกันตั้งแต่ต้นและเป็นการรับประกันให้เกษตรกรทั้งนี้สวตจะเป็นหน่วยกำกับติดตามอย่างใกล้ชิดและประสานงานหากมีข้อติดขัดที่จำเป็นต้องแก้ไขในภาพใหญ่ก็จะนำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อให้มีการพิจารณาความเห็นสั่งการแก้ไขในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปด้านนายเชษใบกาเดมผู้จัดการใหญ่สหกรณ์อิสลามอิบนูอัลจำกัดกล่าวว่าสำหรับสหกรณ์อิสลามอิบนูอัลนอกจากกระบวนการขั้นตอนการเลี้ยงไก่โดยปกติแล้วเพิ่มเติมคือทุกอย่างจะให้ความสำคัญกับขั้นตอนการผลิตให้ฮาลาลตั้งแต่ต้นเนื่องจากตลาดที่เราจะส่งออกเป็นกลุ่มประเทศโลกมุสลิมเช่นประเทศซาอุดิอาระเบีย ที่มีความต้องการไก่ในชุมชนที่สูงมากในส่วนของการผลิตอาหารเบื้องต้นทางสหกรณ์ได้ไปหารือกับบริษัทหนึ่งเพื่อที่จะผลิตอาหารที่ใช้ต้นทุนต่ำเพื่อลดภาระของเกษตรโดยจะร่วมมือกับมอในการศึกษาวิจัยในทุกขั้นตอนโดยเฉพาะการวิจัยเกี่ยวกับอาหารสัตว์ก่อนนำสูตรเข้าสู่โรงงานผลิตทั้งนี้การส่งเสริมการเลี้ยงไก่ครบวงจรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยภาครัฐควรสนับสนุนด้านวิชาการเทคโนโลยีและปัจจัยการผลิตที่จำเป็นภาคเอกชนควรเข้ามาลงทุนด้านโรงงานและทำการตลาดพี่น้องประชาชนในพื้นที่ควรมีส่วนร่วมในการเลี้ยงไก่อย่างต่อเนื่องจะเป็นแนวทางสำคัญในการยกระดับการพัฒนาอุตสาหกรรมสัตว์เศรษฐกิจในพื้นที่เพื่อสร้างรายได้และความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้นเอี่ยวป่วนยะลารวบผู้ต้องสงสัยคาร้านขายกะทิเขียนที่วันเสาร์ที่ยี่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกเขียนโดยศูนย์ข่าวอิสระเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยตามหมายพรกฉุกเฉินคาดเกี่ยวก่อเหตุป่วนยะลานำตัวส่งศูนย์ซักถามชกทพสี่หนึ่งเพื่อสอบสวนขยายผลพร้อมเตือนทุกหน่วยในพื้นที่เฝ้าระวังการตอบโต้จากกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเมื่อเวลาตีสี่ของวันเสาร์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทหารพรานกำลังผสมพร้อมชุดฝ่ายข่าวความมั่นคงร่วมกับกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดยะลาได้สนธิกำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้นติดตามบุคคลเป้าหมายบริเวณข้างบริเวณร้านขายกะทิสดไม่มีเลขที่ท้องที่บ้านบาเข่งหมู่สิบสองตำบลสเต็งนอกอำเภอเมืองจังหวัดยะลาจากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายที่ดูวังฮาดีมออายุยี่สิบเก้าปีภูมิลำเนาอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลยะเตาะอำเภอรามันจังหวัดยะลาซึ่งเป็นบุคคลตามหมายจับพรกฉุกเฉินที่ชช สองสามทับสองห้าหกหกลงวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกเนื่องจากมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุสร้างสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาในช่วงที่ผ่านมาภายหลังควบคุมตัวเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายลีดูวังไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.เมืองยะลาแล้วนำตัวส่งต่อศูนย์ซักถามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่หนึ่งค่ายวังพญาตำบลวังพญาอำเภอรามันเพื่อเข้ากระบวนการซักถามต่อไปขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ยังได้แจ้งเตือนไปยังหน่วยความมั่นคงที่เกี่ยวข้องและฝ่ายกองกำลังให้ตึงกำลังผู้เฝ้าระวังเหตุร้ายที่อาจจะมีการตอบโต้จากกลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรงโดยให้ทุกหน่วยเน้นการตรวจค้นรถยนต์และบุคคลต้องสงสัยที่เดินทางด้วยรถยนต์ทั้งสายหลักและสายรองอย่างเข้มงวดเป็นกรณีพิเศษแม่ทัพภาคที่สี่เดินทางเยี่ยมให้กำลังใจและติดตามอาการบาดเจ็บของกำลังพลชกทหารพรานสี่แปดหลังคนร้ายลอบวางระเบิดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่สิบมิถุนายนที่ผ่านมาขณะนี้อาการดีขึ้นกลับมาพักฟื้นยังโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธแล้ววันนี้ที่โรงพยาบาลค่ายวชิราวุธตำบลปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชพลโทสันติสกุลตนาถแม่ทัพภาคที่สี่เยี่ยมให้กำลังใจและติดตามอาการของอาสาทหารพรานอาซีรีบูงอตันหยงกำลังพลเฉพาะกิจทหารพรานที่สี่แปดซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดชุดปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่กองร้อยทหารพรานที่สี่แปดหนึ่งสองในพื้นที่อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่สิบมิถุนายนที่ผ่านมาภายหลังจากอสทหารพรานอาซีรีบูกอตันหยงได้รับการผ่าตัดขาเหนือเข่าทั้งสองข้างและรับการรักษาตัวจนอาการพ้นขีดอันตรายจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอ หาดใหญ่จังหวัดสงขลาทางกองทัพภาคสี่ได้ส่งตัวกลับมาพักฟื้นยังโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธเตรียมใส่ขาเทียมหลังบาดแผลเข้าที่ทั้งนี้แม่ทัพภาคสี่ได้พูดคุยให้กำลังใจอาสาทหารพรานอาซือดีบูงอตันหยงกล่าวขอบคุณที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชนดูแลประเทศชาติด้วยใจรักจงรักภักดีและชื่นชมการปฏิบัติงานที่ผ่านมาของกำลังพลพร้อมกันนี้ได้สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ครอบครัวของกำลังพลว่ากองทัพภาคที่สี่จะดูแลเรื่องสิทธิสวัสดิการอย่างเต็มความสามารถโดยเฉพาะการดูแลครอบครัวในการเดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจผู้ที่รับบาดเจ็บทั้งนี้โรงพยาบาลค่ายวชิราวุธเตรียมแผนในการทำขาเทียมใส่ให้อาสาทหารพรานอาซือดีบูเงาตันหยงเพื่อให้ได้กลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติซึ่งหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ต้องการความช่วยเหลือหรือสิ่งที่กองทัพภาคสี่สามารถเร่งดำเนินการช่วยได้ให้บอกกล่าวกับผู้บังคับหน่วยได้เลยครอบครัวกองทัพบกจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าไม่ปล่อยเวลาว่างให้เปล่าประโยชน์ข้าราชการเกษียณสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเบตงหลังเกษียณตั้งโต๊ะขายทุเรียนบ้านมาเลสายพันธุ์มูซันคิงกิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบบาทถึงสี่ร้อยบาทซึ่งเป็นทุเรียนที่ปลูกในพื้นที่อำเภอธารโตจังหวัดยะลาโดยปลูกโดยริมเขื่อนบางลางทำให้มีรสชาติดีสร้างรายได้ได้อย่างงามในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์จะเห็นโต๊ะจำหน่ายทุเรียนอยู่ตรงบริเวณสี่แยกเรียนอยู่ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองเบตงในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์จะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียสิงคโปร์ต่างเดินทางเข้ามาพักผ่อนและกินผลไม้ท้องถิ่นของอำเภอเบตงและอำเภอธารโตจังหวัดยะลาโดยเฉพาะทุเรียนสายพันธุ์มูซันคิงพวงมณีโอชีและกุ้งแดงนางสุมนทายงสุวรรณกุลข้าราชการเกษียณสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเบตงบอกว่า
โดยปกติแล้วทุเรียนถ้าปลูกที่ บน เนินเขาภูเขา แล้วมีอากาศถ่ายเท อากาศโฟลว์มันก็จะทำให้รสชาติของทุเรียนนี้จะมีความหวานเหนียว กว่าไอ้ ที่ปลูกตามไอ้ที่ไม่ได้ปลูกในในแนวราบ แล้วแถม คือทุเรียนนั้นแต่ละต้นจะมีรสชาติไม่เหมือนกัน อยู่ที่ อยู่ที่สถานที่ในต้นทุเรียนที่
ที่เราเพาะปลูก
พูดยังไง ที่เขาปลูกนะคะ
อืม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  ครับอ่าแล้วบรรยากาศช่วงวันหยุด เสาร์อาทิตย์เนี่ยครับช่วงวันหยุดยาวเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเลเซียเข้ามานิยมกินซื้อกินทุเรียนมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ นี่เพิ่ง อ่าปก
เพิ่งทดลอง
อ่า เพิ่ง เพิ่งมาขายได้สองวัน
อืม
อ่า ก็ได้รับการตอบรับที่ดี และเรา ร้านเราเนี่ยขาย สวนของเราเนี่ย คือเป็นสวนของเราเองเวลาเราขาย
อืม
เราก็จะขายในราคาที่ไม่ได้แพงกว่าคนอื่นเนื่องจากเป็นทุเรียนหล่น
อืม
ทุเรียนหล่น อีกอย่างก็เป็นทุเรียนที่มาจากสวนเอง เพราะฉะนั้นเราก็ ขอ เหมือนกับเรา อะไรอะ
ก็จะถูกกว่าท้องตลาด
อ่า ถูกกว่าท้องตลาด
อืมนักท่องเที่ยวมาเลส่วนใหญ่จะนิยมกินทุเรียนหล่นมากกว่าทุเรียนที่เราตัดใช่ไหมครับ
ใช่ เขาถือว่าทุเรียนนี้สุกเต็มที่แล้ว แล้ว ความหวานรสชาติมันก็จะอร่อย
รสชาติอร่อย
แต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่จะกินแบบห่ามๆใช่ไหมคะแต่
บอก
คนมาเลเซียเขาบอกว่าคนที่กินลักษณะแบบนี้เป็นคนที่กินทุเรียนไม่ถูกต้อง
อืมอืม
เนื่องจากกินแล้วจะท้องอืดแต่ถ้าคนมาเลเซียเขาก็บอกว่าเนี่ยการกินทุเรียนที่ถูกต้องมันจะต้องกินทุเรียนที่หล่นสุกเต็มที่โตเต็มที่
สามร้อย
เอ่อพอจะบอกตั้งแต่เมื่อวานที่เราทดลองขายเราได้วันละเท่าไหร่ประมาณ
<chuckles> ก็เอา
ก็เป็นบางวันว่ามันเยอะน้อยเนาะ
บางวันบางวันมันก็ไม่เท่ากันก็บางวันก็ได้เมื่อเอามาไม่เยอะ
ครับ
พี่ชายเพิ่งลองเมื่อวานนี้ก็ขายได้หมื่นกว่าบาท
อ๋อโอเคครับขอบคุณ
ค่ะ
วันแรกก็ห้าพัน
ค่ะ
เออ
วันแรกก็ห้าพันคือวันแรกนี้เรามาขายช่วงบ่ายสองไปไปไปสวนไปเอามาขายได้ช่วงเวลาสั้นเนี่ยเราก็ขายได้ไม่เท่าไหร่
ได้ได้
สวนแกนะ
ได้
นี่หวานกว่าอ่างเออ่างเอไม่ค่อยหวาน
比较好吃
เหนียวเหนียว
อืมแล้ว
เหนียวด้วยนี่ชื่อนี่เป็นของคนไทยไท国的
เหนียว
泰国的
是啊
อร่อย
ถ้าถ้าเจ้าจะ
พวงมณีไท国的
พวงไทยได้
ก็อยู่ปีนัง
รสชาติอร่อย
ก็อยู่ปีนัง
นอกจากอร่อยแล้วอะไรคือพิเศษของทุเรียนเบตง
อ่ะ
มัน special ตรงไหน Amazing ตรงไหน
没有
啊，特别的
<laughs> 啊，没有了。我喜欢吃干腰，干腰，
他喜เขาชอบ
ชอบก้านยาว
ก็ก้านยาวก็หมอนทอง
ก้านยาว หมอนทองอ๋อ
อ่า
有的马来西亚人不喜欢吃
อ่า มาเลเซียมูซังกิงนี่อ่านี่เบตงมูซังกิงไม่ค่อยอร่อย
哦，马来西亚。
ทดลองได้ยังอะคะ
如果你如果你吃我的哥哥，他是种在这里的，等下我给你看。
เขา
<laughs>
โอฉี่อร่อยไหมครับโอฉี่
อ่ะ
โอฉี่
อ๋อฉี่นี่ไม่有吃ไม่ไม่ค่อยกินไม่ค่อยกิน
อ๋อ
ไม่ไม่
อ่าอะไรอ่ะเงินมาเลยก็แปดสิบแปดสิบเก้าสิบ
ไม่ โอ้กิโลนึงโอฉี่ที่มาเลเซีย
แปด
อ่ามีมีเกรด A เกรด B อ่
อ๋ออ๋อ
อ่า A B นะ
า
เจ็ด
อ่า
แปดแปด
ตอนนี้เหรียญหนึ่งเจ็ดบาทห้าสิบเอ๊ะ
แกะ
สวนพี่ชาย
โอ้ ใหญ่มากพี่
อันไทยบอล
สวนพี่ชายอยู่ริมน้ำ
ครับ
ตั้งแปะ
ในพื้นที่
เราแปะ
ทานโตอยู่อำเภอทานโตแกมาส่งทุกเช้าคือเห่า
อ่า
น้องชี้เห่า
แต่它这个很那个黏啊，
เหนียวนึบนึบ
เนิบเนิบ
เอ๊ะ他的他的那个โอฉี是吗
อืม
เหนียว
对啊
好吃， number one เลย
，number one 啊。
คาโจแก
ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกประกาศเวลา ห้านาฬิกาลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนและฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่และฝนหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชลักษณะทางอุตุนิยมวิทยาที่สำคัญมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยประกอบกับร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเข้าสู่หย่อนความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนใต้ทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนหนักบางแห่งขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายที่เกิดจากฝนตกหนักฝนที่ตกสะสมและลมกระโชกแรงสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยหกสิบของพื้นที่และฝนหนักบางแห่งลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆกับฝนฟ้าคะนองร้อยเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรพยากรณ์อากาศในจังหวัดภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้จังหวัดปัตตานีมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณอำเภอเมืองหนองจิกโคกโพแม่ลานและอำเภอยะรังลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรจังหวัดยะลามีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณอำเภอกาบังทานโตและอำเภอเบตงลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงจังหวัดนราธิวาสมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณอำเภอรือเสาะศรีสาครจะแนะสุกรินและแหวงลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
Audio Jungle. Audio Jungle.